สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ครัวคุณฉุยนะครับ วันนี้ครัวคุณฉุยจะมาทำไก่ต้มขมิ้นนะครับ ติดตามชมกันได้เลยนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับเนื้อไก่ ผมใช้ไก่เนื้อ หนักหนึ่งกิโลสองขีด หั่นเป็นชิ้นให้เรียบร้อย ล้างทำความสะอาด ใส่ตะแกรงให้สะเด็ดน้ำ เพื่อนๆอาจจะใช้ไก่บ้านก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบใครชอบไก่บ้านก็ใช้ไก่บ้าน ใครชอบไก่เนื้อก็ใช้ไก่เนื้อนะครับ ส่วนเครื่องปรุงนะครับ ก็มีขมิ้นนะครับ กระเทียมจีน แกะเปลือกให้เรียบร้อยนะครับล้างทำความสะอาด ข่านะครับใช้ข่าอ่อน ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ตะไคร้นะครับผมใช้ตะไคร้สี่ต้น ล้างทำความสะอาดนะครับตัดใบให้เรียบร้อย ใบมะกรูดผมใช้ยอดมะกรูดอ่อนๆนะครับ มะขามแก่ เพื่อนๆไม่มีมะขามแก่ก็ใช้มะขามสุก หรือมะขามเปียกน้ำมะขามก็ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับผักชีใบเลื่อยหรือผักชีฝรั่งนะครับ ใส่เพิ่มความหอมนะครับ ใส่เกลือหนึ่งช้อนชานะครับใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยขมิ้นนะครับขมิ้นหั่นให้เรียบร้อยนะครับนะครับหั่นเป็นชิ้นหั่นเป็นชิ้นบางๆนะครับ ใส่ขมิ้นลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยกระเทียมนะครับทุบเรียบร้อยแล้วนะครับ ปอกเปลือกทุบเรียบร้อยนะครับใส่ไปเลยครับ แล้วก็ตะไคร้นะครับ ทุบเรียบร้อยแล้วก็หั่นเรียบร้อยนะครับใส่ไปเลย แล้วก็ข่าอ่อนนะครับที่หั่นเรียบร้อยแล้ว หั่นเป็นแผ่นบางๆเป็นชิ้นนะครับใส่ไปเลยครับผม รอน้ำเดือดนะครับ แล้วก็ค่อยใส่เนื้อไก่ลงไป พอน้ำเดือดนะครับเพื่อนๆครับก็ให้ใส่มะขามนะครับที่เราทุบเอาไว้นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยเนื้อไก่นะครับที่เราล้างสะอาดแล้วนะครับเนี่ยครับเนื้อไก่นะครับ ใส่ลงไปเลยค่อยๆใส่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำร้อนมันอาจจะกระเด็นขึ้นมาครับนะครับค่อยๆใส่ไปเลยนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับก็ใช้นะครับทัพพีนะครับคนๆนะครับ คนให้เนื้อไก่ อยู่จนทั่วกระทะนะครับ นะครับคนมาเลยครับ คนให้เขาจมลงไปในน้ำนะครับ นะครับเพื่อให้เครื่องปรุงต่างๆเข้าไปในเนื้อไก่ นะครับ นะครับ น้ำสีเหลืองๆจากขมิ้นนะครับ รอให้ไก่เดือดสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ แล้วก็ค่อยยกไก่นะครับ คือให้น้ำเดือดสักพักหนึ่ง เนี่ยครับ เอาชิ้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมานะครับ ตักช้อนฟองออกนะครับ นะครับเพราะฟองจะทำให้ ไก่ที่เราต้มออกมาไม่สวยงามนะครับ ฟองที่เกิดจากเลือดไก่นะครับนะครับเราช้อนออกให้หมดเลยนะครับ นะครับตักให้เกลี้ยงเลย นะครับค่อยๆช้อนออกมานะครับ ครับช้อนออกมาเลยนะครับ แล้วก็น้ำไก่ก็จะ ดูใสขึ้นนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีฟองละ แล้วก็คนไก่นิดหน่อยนะครับ คนไก่คนไปคนมาเพื่อให้เนื้อไก่ที่อยู่ด้านล่าง มาอยู่ด้านบนนะครับด้านบนไปอยู่ด้านล่าง ให้ไก่สุกทั่วทั้งกระทะนะครับ ครับ ต้มไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ ให้เนื้อไก่สุกและเปื่อย ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับใส่น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ผมจะไม่ใส่น้ำตาลนะครับเพราะว่าใส่น้ำตาลแล้วจะทำให้เนื้อไก่มันแข็งนะครับเนื้อไก่ไม่นุ่มนะครับ แล้วก็เราก็ใส่ ใบมะกรูดนะครับที่เราหั่นเอาไว้นะครับใส่ไปเลยนะครับ เทใส่ลงไปเลย นะครับ แล้วก็ตามไปด้วยผักชีใบเลื่อยนะครับ ใส่ไปเลยนะครับผักชีใบเลื่อย หลังจากนั้นนะครับเราก็คนๆนะครับ ให้ใบมะกรูดแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะครับ ไปผสมกับ เนื้อไก่แล้วก็เครื่องปรุงนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับไก่ต้มขมิ้นของเรานะครับ อืมกลิ่นหอมมากๆเลย ครัวคุณฉุยขอรับประกันนะครับ น่าทานมากๆเลยครับ แล้วก็ลองชิมดูนะครับ นะครับมาชิมดูว่ารสชาติเป็นไงบ้าง อืม โอเคแล้วครับอร่อยมากๆเลยครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆครับไก่ต้มขมิ้น น่าทานมากๆเลยหรอยจังฮู้ มาทานไก่ต้มขมิ้นด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ช่องครัวคุณฉุยนะครับขอบคุณครับ